สู ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดโผ
กินแล้วกินแล้วยัง
ผักเนี่ยก็ผักอะไรนะเมื่อวาน
ฮะ ผักอะไร
ผักพายกับผักจอง
เออ แล้วเธอรู้จักผักพายกับผักคันจองไหม เอาบัดนี้ไทบ้านเฮา เอาบัดนี้ตอบคำถามเพิ่นแน่ อัน FC เขาบ่ฮู้จักว่าผักพายกับผักคันจองน่ะมันอันเดียวกัน แต่ว่าแม่นั่น แม่ก็เลยว่ามันคนละอันกับบ่เชื่ออยู่
มันเขาเรียกว่าผักพายอย่างผักพายนี่คือไปหาข้อมูลมาแล้ว
นั่นน่ะเฮ็ดดิกันน่ะก็มาเถียงแต่กันใช่ว่าผักพายน่ะมันคนละอย่างกับผักคันจอง
ผักพายที่แม่เข้าใจคือผักพายเล็ก แต่ผักพายใหญ่คือผักคันจอง
เดี๋ยวเบิง ผักพายใหญ่คือผักคันจองพะนะ มันไม่ใช่ มันมีผักพายตัวใหญ่กับผักพายตัวน้อยเด้ ก็เหมือนผักหนอกใหญ่กับผักหนอก อุ้ย มันขัดไผบ่เชื่อมาฟังแม่อธิบาย แม่สิพาไปเบิง
เออ แม่จะพาไปดู
มา
เดี๋ยวเราจะพาไปเฉลยถูกเนาะ
เออ เฉลยแล้วกัน เด็ดมาให้เบิ่งเลยค่ะ มันเป็นหยังมันยังบ่ฟังหยังที
แม่จะพา
มาสูนเหรอ มาเลยตะลามัง มันหลุด
แม่จะพาไปดูผักก้านจองกับผักพาย
โอ้ เก่ง มื้อนี้ลูก ไม่ สงครามโลกครั้งที่ 10 เลยนะวันเนี้ย พอสิบ่เชื่ออีกแล้วพวกนี้ มาเรื่อยๆนะคะ เพิ่นยังบ่เชื่อเฮาดีๆได้เก่ง
เพิ่นไลฟ์ทางติ๊กต็อก
มันบล็อกอีกติ ฮะ
มันบล็อกไปแล้ว
อันที่ว่าแม่ร้องเพลงอะติ
รุนแรงทางเพศ เนื้อหาคนรุนแรงเพศก็เลยตัดไปเลย
ตัดไปรู้ว่าต้องมาสะอ่อนมัน อะไรมันไม่ดีแล้วก็ตัดทิ้งเลยค่ะ
ไม่ มันอะตัดเราออก
เอาติ นึกว่าเก่งตัดมัน
ไม่ใช่ มันอะบล็อก
เป็นแต่ซังเนาะ ลูกอีห่านี่
ลูกห่า AI
ลูกอีห่า AI นี่ ก็โพดแท้
แม่ยั่วเพศ
แม่เบนลวกวุ้นเส้นมาให้หน่อย ลวกยำนะ เออ แล้วบูมาเลยลูก พริกแม่บ่คือพริกภูเวียงเด้อ พริกภูเวียงใส่ถุงหนึ่งก็บ่เผ็ดเด้อ มันเป็นอันมันสั่งมาจากดาวอังคารจ้ะลูก เออ
พริกเผ็ดมาก
สั่งมาจากดาวอังคารนะคะ
ถ้าไม่เชื่อลองสั่งสัก5 เม็ดลองดูก่อน เออลอง5 เม็ดจะได้รู้ว่าอ๋อ5 เม็ดมันเผ็ดแบบนี้นะจริง
ใส่เลย
ๆจะได้รู้ว่าเออมันขนาดนี้นะเผ็ด
อัน แม่เบนเอาน้ำกระเทียมดองมาให้หนึ่งถุง อยู่ทางนี้ค่ะเชิญนะคะพาหีใหญ่ไปเยี่ยวเลยนะคะ เอาอีหลีเนาะ มันก็เลิศเนาะ โอ้ยอยู่นี่ตีไหม
เสร็จยังพี่จาน
เอ้ยอีแม่
ข้าวผัดจานใหญ่
เออเลิศข้าวผัดจานใหญ่ ตัวนี้ใช่ไหมโพนะคะ เพื่อนมาเขาจะ เพื่อนนำหาข้าวผัดโพไหม
ข้าวผัดจานใหญ่แบบโผที่สุด
เออโพที่สุดจ้า ขูดอย่างเดียวนะก็ขูดลงไปเลยค่ะ ไปหาผัก อาบลีตราจ้ะนะ แม่ว่าสิเอายังอยู่นี่ เจ้าอะไรเนี่ย เจ้ายังวะ เป็นสิเอาอยู่นี่อยู่ดิ ไม่รู้อ่ะ อ๋อ เอาขึ้นชาย เอาผ้าขึ้นชายไปเลยยังคิดบ่ออก ไม่ยำกลับบ้านจ้ะ ผ้าขึ้นชายอยู่นี่ไปใส่บิน
เอาอีจันซอยเห็นไหมหรอ
อยู่นี่ไหม
สองบิลสองบิลเลยใช่ไหมครับ
สองบินมันมีโต๊ะอัน เออมันมีเคียงไม้อันเดียวกันอยู่ดอก ยายเขียน
หรือว่าคิดคนละโต๊ะครับยังไงเอ่ย อ๋อคนละโต๊ะอ๋อเขาแยก
ตี
นั่นเดี๋ยวแม่ทำหัว
โอ้ยโทษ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 เออมันบ่ขวมดอก จังว่าสมพ่อมันหาบ่เห็นน่ะ มันเห็นมันเหีย เขียดถุงมันหล่นน่ะเห็นบ่มันสวย ต่อไปทำอะไรเนี่ย
ตำไง
เพราะว่าเขาพัดเขาสร้างแล้วมันบ่ จันจะทำให้ อันคิดตังค์อันนี้ไปยวงลำยำ นี่แหละ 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 เอาเธอไปทำการ เอาไปทำก่อนเนี่ย ลักแล้วจ้ะ บ่เป็นหยังค่ะ อันนี้ข้าวผัดรวมจานใหญ่ ตำอะไร